สวัสดีค่ะ วันนี้ Yaisom กับพาเลาะเบิ่งสวนคือเก่าค่ะ อันนี้ต้นกล้วยหอมทองเกษตรแจกเมื่อปลายเดือนเมื่อกี้ เพิ่งปลูกใกล้น้ำคือสีงามอยู่หรอกค่ะ มีความชุ่มชื้น อันนี้ผักโขม ไหลมาจากขี้หมูเกิดเอง ล้างขี้หมูลงมาเนาะ เขาก็เกิด ม่วงแก้วขมิ้นพี่น้องดกคัก แก้วขมิ้น มะม่วงไม้ผลต่างๆเนาะปีนี้อยู่ใส่กระดก ก็พอได้กินเนาะพี่น้อง ปลูกไว้ อ่อนซ้อนนำอยู่พูเห็นหลายสวนเนาะเริ่มสุกแล้วมะม่วง แต่สวน Yaisom นี่ยังบ่สุกค่ะ เกิดที่หลัง กินสุกที่หลัง มดแดงส้มก็มีอยู่นี่ เป็นตาอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องดกคัก เพิ่นหลับน้ำฝนคืนที่ผ่านมาโอ้ย ง่ากองลงเลย นี่ก็มีหลายต้นอยู่คูสะก็มีอันนี้อยู่หน้าสวนค่ะ หน้าสวนมะพร้าวน้ำหอม ด้านในก็กอข่าค่ะพี่น้อง มีข่าใหญ่ข่าน้อย โอ้ใหญ่ๆงามๆ เพราะว่าบ่ค่อยได้กินบ่ค่อยได้ขุดค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นดินจากขี้หมูเป็นถือว่าเป็นดินหมักค่ะ เอาไปปลูกพืชผักก็ได้ นี่ อีกต้น มะม่วงแก้วขมิ้น อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ปุ๋ยเพิ่นได้ก็คือปุ๋ยขี้หมู ล้วนๆ ได้ยินเสียงน้ำล้นแท้งพี่น้อง เสียงน้ำล้นแท้ง กิ่งหักเลยพี่น้อง เบิ่งเอาเลย ลมฝนมาโดนน้ำฝน รับน้ำหนักบ่ไหว หัก ดกจนกิ่งหัก ได้การ ดกคักดกแน่ แต่ละมื้อละเว้นก็เป็นเกษตรบ้านๆค่ะ สวน Yaisom บ่ได้สวยหรูบ่ได้ตกแต่งอย่างเดียว ไปเบิ่งน้ำล้นแท้งก่อนค่ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวค่อยเปิดใส่สวน เลาะชมก่อนแป๊บๆ น้ำล้นแท้งกะปล่อยลงล่องในสวนนี่แหละค่ะ เต็มไปด้วยหญ้า เกษตรแบบง่ายๆ ตามกำลังที่เฮาเฮ็ดไปเนาะเฮ็ดได้ส่ำใดก็เฮ็ดไป เพราะว่าเฮาเฮ็ดเอง มาเลาะเบิ่งคือเก่าครับมื้อนี้ เดี๋ยวค่อยเปิดเข้าสวน ถ้าเปิดเข้าสวนแล้วก็บ่ล้นละค่ะ ตอนนี้เปิดขึ้นแทงไว้ก่อน มาด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวแฝดค่ะพี่น้องมะพร้าวน้ำหอมแฝด อันนี้ต้นแรกที่เพิ่นเกิดหน่วย เห็นบ่ มีสองต้น ต้นที่สองก็กำลังแทงจั่น แฝดสองค่ะ นี่ แต่จั่นอันนี้รู้สึกว่าสิบ่มีเกสรตัวเมียค่ะ แต่ก็เก็บไว้ก่อน ส่วนทลายด้านบนนะ ตัดทิ้งดีกว่าเนาะ เพราะว่าบ่สมบูรณ์ ปล่อยไว้ใหญ่ก็ไม่มีน้ำไม่มีเนื้อ ต้องได้ตัดทิ้ง อย่างบ่ได้แย่งอาหารทลายอื่นแบบนี้ เดี๋ยวค่อยตัดทีหลังค่ะพี่น้อง มะพร้าวอยู่โคกดินแห่ก็แบบนี้แหละ ก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดค่ะ สองหน่วยนั่นก็สงสัย น่าจะไม่สมบูรณ์ เราก็ตัดแต่งออกไปค่ะ ทลายใหม่จังได้เกิดออกมา แทงจั่นใหม่ออกมา ดีกว่าเก็บไว้แย่งอาหารกัน บ่มีประโยชน์หยังเนาะพี่น้อง เห็นบ่ต้นนี้มะพร้าวกลาย ดกคัก แค่นี้แหละค่ะพี่น้องไปเปิดน้ำเข้าสวนก่อนบัดนี้